มาดูรุ่นสูตรโอเพ่นนะครับ รุ่นนี้มีรถห้าคัน ล้มไปคันหนึ่งนะครับ รุ่นนี้มีสมรสลงขับด้วยนะครับ รุ่นนี้สมยศลง ลงวอร์มเครื่องนะครับ แชมป์ประเทศไทยนะครับเกรดเอ พานุพงศ์ครับ ใช้เบอร์เก้าสิบสาม โอ้โหสมนนท์นะครับ ไม่ธรรมดานะครับอันนี้ก็ไปแข่งไทยแลนด์แล้วครับสมนนท์ มาดูหนึ่งกับสองนะครับ ยังไล่กันมันอยู่ครับหนึ่งกับสอง จับคู่เลยครับ รถมีห้าคันหนึ่งสองสามสี่ครับไล่กัน โดดครั้งเดียว มาดูคู่สมนนท์กับสมเต้ย ค่ายเดียวกันนะครับนี่ มาดูความเก่ามาดูความเก่าสดกับเก่านะครับคู่นี้ พี่กับน้อง มาดูหนึ่งกับ เออสามสามกับสี่นะครับมาดูสามสี่ มาดูหนึ่งกับสองครับมากำลังมันๆอยู่ครับหนึ่งกับสอง สอง โอ้สมยศโดด มาดูสามกับสี่ครับ มาดูสามกับสี่ ทีมงานออกซิเจนนะครับสมเต้ยสมนนท์ มาดูครับ ยศขึ้นมาแล้วนะครับยศมาขึ้นมาผู้นำแล้วที่หนึ่ง มาดูสามสี่นะครับสามสี่อ่ะยังไล่ไง สมนนท์ยังนำอยู่ครับ สมเต้ยตามสามสี่ นะครับ เตยจะแซงได้ไหม เตยเข้าในนนปิดโอ้โหนนปิดลายมายังขึ้นไม่ได้ครับ มาดูหนึ่งกับสองนะครับ หนึ่งสอง หนึ่งสอง ยศนำแล้วนะครับ ยศยศนำห่างๆนะครับ